วันนี้มางานแต่งงานลูกน้องนะครับทุกคน สวยมากนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ โอ้ แต่งงานแล้ว พี่ต้องซองมา ปัง อ่ะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ได้ได้
เอาไปที่
ดีด้วยนะ
ไหนจูงเลยจูงได้
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขยับมาทางซ้ายมือผมเอ้ยขวามือผมนิดนึงขวามือผมเนาะ โอเคครับมาพร้อมนะครับมองกล้องนะ1 2 3ครับขอ mini heart เติมมาหน่อยนึงครับ1 2 3โอเคมาครับโอเค1 2 3 1 2 3โอเคครับ
ขอบคุณมากนะ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวไม่สวย นี่ครับทุกคนน้องหนูนาไง ใครที่แบบว่าสั่งของกับหนูนานะครับ หรือแม่ๆคนไหนที่สั่งของกับหนูนานะครับ ก็ติดต่อน้องหนูนาได้นะครับ ตอนนี้น้องหนูนาแต่งงานแล้ว เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ครับ อันนี้คือน้องน้องสุ
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์กินสักหน่อยก็ดีนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
แล้วไปโกนขนไฟลูกสาวมายังคะ
ยังครับบ่าย 3ครับแม่
ฟังเอียนด้วยนะ
ปึ๊บ น่ารัก แต่ก็หิวเอ๊ะ ฮาริส
หน้าตาน่ารักมากเลย ไปหมดเลยเหรอครับ โอ้โหดาราน้อยนะเนี่ย
ดารานะเนี่ย
ดาราน้อยเนี่ย
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับฮาริสอะไรครับ
ตัวแค่ทำงานเกี่ยวกับ
ฮาริส
พอแล้วค่ะ
โอ้โหจมูกแบบ วันนี้ก็มางานแต่งน้องหนูนานะครับก็ขอให้น้องหนูนามีความสุขนะ งานแต่งลูกน้องนะครับอวยพรให้หนูนาหน่อยลูก
ขอให้มีชีวิตคู่ที่ขวัญยืนต้องรอเขามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยอวยพรให้เพื่อน
ได้ขอให้รักกันนานๆอยู่กันนานๆนะ
พี่ดิวก็ขอให้หนูนามีความสุขในการครองคู่รักนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติมางานแต่งของลูกน้องที่น่ารักของพี่ดิวนะครับก็ขอให้หนูมีความสุขเงินไหลนองทองไหลมาปังๆเฮงๆตลอดปีและตลอดไป
ครับ
ขอให้มีหลานเร็วๆ
ใช
ขอ่ให้มีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนานแสนนานนะครับหนูนานะถ้าหนูนาดูคลิปนี้ก็รักๆนะครับ
ใช่
รักๆครับ ครับผมพี่เหรอ
บ๊ายบาย
พี่ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็มีแต่ความสุขนะทั้งคู่เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
รักๆครับ
ครับ
<laughs>
พี่เลยนะ
วันนี้ก็มางานแต่งน้องหนูนานะครับลูกน้องนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปโปรงผมไฟลูกสาวต่อนะครับทุกคนไปโปรงผมไฟน้องแอเรียลนะครับ เดี๋ยวเจอกันขอบคุณที่ติดตามนะครับ